การประยุกต์ของผลสนามแม่เหล็กต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน การเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบบนขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในสนามแม่เหล็ก ซึ่งส่งผลให้ขดลวดติดตัวหรือหมุนเป็นหลักการที่ใช้ในการสร้างแกลเวโนมิเตอร์และมอเตอร์ไฟฟ้า โดยส่วนประกอบของอุปกรณ์ทั้งสองคือ ขดลวดที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็กระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะ ส่วนแกลเวโนมิเตอร์ เมื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดตัวนำที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก จะเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบ ส่งผลให้ขดลวดนั้นเกิดการหมุนสนามแม่เหล็กได้ ซึ่งสามารถนำไปสร้างอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าแกลเวโนมิเตอร์ค่ะ จากภาพนะคะ ขดลวดจะพันรอบแกนเหล็กที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกค่ะวางอยู่ในสนามแม่เหล็ก ที่เกิดจากแท่งแม่เหล็กเหนือใต้ ที่ปลายทั้งสองของแกนหมุนของขดลวดจะติดอยู่กับสปริงก้นหอย เมื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ ขดลวดสี่เหลี่ยมจะเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบทำให้ขดลวดหมุน เข็มที่อยู่ติดกับแกนหมุนจะเบี่ยงเบนไปบนสเกลหน้าปัดในแนวระดับ และจะหยุดที่ตำแหน่ง ซึ่งแรงหมุนของขดลวดเป็นสัดส่วนโดยตรงกับโมเมนต์ของแรงคู่ควบ หรือเท่ากับแรงบิดของสปริงก้นหอยค่ะ โมเมนต์ของแรงคู่ควบที่ทำให้ขดลวดในเครื่องแกลเวโนมิเตอร์หมุนจึงเป็นไปตามสมการนะคะ สมการคือ M เท่ากับ BINA ค่ะ เมื่อขนาดของสนามแม่เหล็กคือ B จำนวนรอบของขดลวดคือ N พื้นที่หน้าตัดของขดลวดคือ A จะมีค่าคงตัวค่ะ ดังนั้นโมเมนต์ของแรงคู่ควบจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดกล่าวคือ ถ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านเครื่องแกลเวโนมิเตอร์มาก เข็มบนสเกลหน้าปัดก็จะเบี่ยงเบนไปมาก เนื่องจากแรงหมุนของขดลวดมีค่ามาก ถ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านเครื่องมือแกลเวโนมิเตอร์น้อย เข็มบนสเกลหน้าปัดก็จะเบี่ยงเบนไปน้อย เราจึงใช้หลักการนี้มาสร้างตัวเลขบนสเกลหน้าปัด เพื่อบอกค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเครื่องแกลเวโนมิเตอร์ได้ค่ะ
มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล โดยอาศัยหลักการเดียวกันกับแกลวาโนมิเตอร์ กล่าวคือ เมื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดสี่เหลี่ยมที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก ขดลวดนั้นก็จะสามารถหมุนได้ ถ้าเราต่อแกนหมุนกับใบพัด หรืออุปกรณ์ต่างๆของเครื่องยนต์ จะทำให้เกิดเป็นพลังงานกล ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ ส่วนประกอบที่สำคัญของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง 1. ขั้วแม่เหล็กเหนือใต้ ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กในมอเตอร์ 2. ขดลวดอาร์มาเจอร์ เป็นขดลวดที่หมุนได้รอบตัว เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าไปในขดลวดอาร์มาเจอร์ที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดแรงกระทำต่อขดลวด แล้วเกิดโมเมนต์ของแรงควบคู่ของขดลวดอาร์มาเจอร์ 3. คอมมิวเทเตอร์ หรือวงแหวนผ่าซีก เป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดอาร์มาเจอร์ไหลไปในทิศที่ทำให้เกิดโมเมนต์ของแรงควบคู่หมุนขดลวดอาร์มาเจอร์ในทิศเดียวกันตลอดเวลา 4. แปรงสัมผัส ทำหน้าที่สัมผัสเบาๆกับคอมมิวเทเตอร์ โดยที่แปรงทั้งสองอยู่กับที่และใช้สำหรับต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า
ตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงอยู่นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจและเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น พวกเราจึงมีภาพประกอบมาทั้งหมด 4 ภาพค่ะ โดยภาพพวกนี้นะคะจะแสดงถึงแรงที่กระทำต่อขดลวดที่อยู่ในสนามแม่เหล็ก ที่มีกระแสไฟฟ้าวนผ่านขดลวดในทิศทางเดียวค่ะ เนื่องจากนี่คือวิชาฟิสิกส์นะคะ จะไม่มีคำนวณก็คงไม่ได้ เราจึงมี example เล็กๆ น้อยๆ เพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้ให้กันมาตลอดทั้งคลิป ยังไงก็อย่าลืมไปทบทวนกันดูนะคะ จุดนี้เลยค่ะ